สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำซุปน้ำสต๊อกใสๆหอมๆจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บหรือจะเป็นบะหมี่หรือว่าเกี๊ยวน้ำฝาก เอ เอฟ ซี ลองนำไปทำทานในช่วงอากาศหนาวแบบนี้นะครับ
เติมน้ำประมาณอ่าสิบลิตรนะครับ ลงไปขาแฮมลงไปก่อนเลยครับนี่นะฮะ ก้อนนะครับ ลงไปเลยครับไก่แก่นะครับแนะนำให้ใช้ไก่แก่นะครับจะดีมากนะครับขาตั้งลงไปเลยครับ ไปครับ ก็ตามด้วยกระดูกเล้งนะครับ ลงไปครับ เราจะยังไม่ลงเครื่องเทศแล้วนะครับเดี๋ยวรอตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาลงเครื่องเทศนะครับ รวมถึงรสชาติ จะลงทีหลังนะครับเราจะตุ๋นน้ำซุปเราประมาณทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งนะครับน้ำซุปของเราก็ตุ๋นมาสักพักแล้วนะครับ ท่านผู้ชมต้องเอ่อ คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะฟองนะฮะ ค่อยค่อยช้อนออกไปนะครับ ตัวนี้จะทำให้น้ำซุปไม่ใสนะครับถ้าเกิดไม่ช้อนออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นฟองนี้นะครับช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวครบหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาลงรสชาติแล้วก็เครื่องเทศกันลงเครื่องเทศเลยครับลงไป แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างนะครับเกลือลงไปเลยครับผงปรุงรสนะครับลงไปเลย น้ำตาลกรวดครับลงไปครับ ซอสปรุงรสครับลงไปครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนี่นะฮะหรือจะใส่เป็นกระเทียมดองเป็นหัวด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับลงไปเลยครับ
ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเป็นหัวไชเท้าหอมหัวใหญ่ด้วยได้นะครับ
ใช้ไฟประมาณกลางๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปถ้าเกิดน้ำซุปเราเดือด แรงเนี่ยน้ำซุปเราจะขุ่นนะครับจะไม่ใสเส้นเราก็จะมีความนุ่มความเหนียวขึ้นมา ที่เราต้มนะครับนี่นะฮะลงไปเลยนะครับ แล้วก็ลงหมูกรอบลงไปเลย ลงตับไป ถ้าจะลงเป็นผักด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชม ลูกชิ้น หรือหมูบะช่อนี่ฮะกระเทียมเจียวลงไปนี่นะครับตามด้วยพริกไทยก็โรยด้วยต้นหอมผักชีด้านบนนะครับนี่นะฮะประมาณนี้แล้วก็ตักน้ำซุปราดลงไปเลยครับ สังเกตที่สีน้ำซุปนะครับนี่นะฮะสีน้ำซุปก็จะเป็นออกแบบเหลืองทองนะครับสวยนะครับนี่นะฮะ ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานน้ำขายดูครับสูตรนี้